สวัสดีครับ ข่าวสั้นวันนี้นะครับ มาแจ้งให้ทราบนะครับ 3 วิธีเช็คยอดเงินเยียวยานะครับผมของโครงการเราชนะนะครับจำนวน 3,500 บาทนะครับ สำหรับในบัตรคนจนนะครับ ก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นนะครับ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กดเข้าไปที่ ด้านขวาบนคำว่าอ่านข่าวที่นี่เลยนะครับ สามารถรับฟังและรับอ่านได้เองเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สามารถกดเข้าไปอ่านและรับฟังได้เองเลยนะครับ ที่ ด้านมุมขวาลูกศรขวาบนนี้เลยนะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ ก็ เข้าไปรับฟังแล้วก็ไปอ่านกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โครงการใหม่นี้นะครับ 3,500 บาทนะครับ ก็อย่าพลาดกันนะครับ เพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ ที่มุมขวาบนนี้ สำหรับข่าวสั้นวันนี้ก็ ขอแจ้งมาให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ